ว่ากันด้วยเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ เคยสงสัยกันไหมว่า ลายตารางบนจีวรพระเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ คือเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ เลยเนาะ แต่ก็ไม่เคยเอะใจเลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาถอดรหัสลับที่ซ่อนอยู่บนผืนผ้ากัน
อ่ะ มาเริ่มกันที่คำถามนี้เลยดีกว่า คือไอ้ดีไซน์ที่เป็นตารางเป๊ะๆ แบบนี้เนี่ย มันดูจงใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ มันไม่ใช่แค่การออกแบบผ้าธรรมดาธรรมดาแล้วหรอก เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ มาดูกัน
คือต้องบอกเลยว่าลายผ้าที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันไม่ได้มีดีแค่เรื่องความสวยงามนะ แต่มันคือการแก้ปัญหาหลายๆ อย่างพร้อมกันในดีไซน์เดียวเลย โอ้โห สุดยอดมาก เอาละครับ ไปเจาะลึกกันเลยดีกว่า
จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมาจากไอเดียที่เรียบง่าย แต่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ ของพระพุทธเจ้าเลยล่ะครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่า วันหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านทอดพระเนตรไปเห็นคันนาของชาวบ้านที่แคว้นมคธ ที่เขาทำไว้เป็นล็อกๆ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมาก ท่านก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยครับ แล้วก็รับสั่งให้พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปัฏฐากเนี่ย เอาลายคันนานี่แหละ มาเป็นต้นแบบในการทำจีวร
นี่เลย พอเอาภาพมาเทียบกันแบบนี้แล้วคือมันชัดเจนมาก เหมือนก๊อปวางเลยอะลายคันนากับลายจีวรนี่มันคือแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ความเจ๋งของมันเนี่ย ไม่ได้มีแค่เรื่องแรงบันดาลใจนะ แต่มันคือภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่แบบต้องยอมรับเลยว่าฉลาดสุด
คือเราต้องเข้าใจบริบทสมัยนั้นก่อนนะคะว่า ผ้าผืนใหญ่ๆ เนี่ย มันคือของหายาก ของมีราคาเลยนะ เป็นของล่อตาล่อใจโจรมาก
นี่แหละครับคือ keyword สำคัญเลย วิธีนี้เขาเรียกว่าการทำผ้าบังสุกุล ซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็คือการทำลายมูลค่าของผ้าผืนนั้นซะ พอผ้าแพงๆ มาตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วค่อยเอามาเย็บต่อกันใหม่เนี่ย โจรเห็นก็แบบไม่รู้จะขโมยไปทำไมแล้ว แถมมันยังเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าพระท่านสละแล้วซึ่งทรัพย์สิน ไม่ยึดติดกับของมีค่านั่นเองครับ
ความอัจฉริยะยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันมีอีกชั้นหนึ่งซ้อนอยู่ นั่นก็คือเรื่องความแข็งแรงทนทานของจีวรนี่แหละครับ
คือไอ้ลายตารางแบบนี้เนี่ยมันทำงานคล้ายๆ กับผ้าที่เรียกว่า rip stops ที่เราใช้กันในยุคนี้เลยนะครับ คือถ้ามันเกิดรอยขาดหรือรูขึ้นมาเนี่ย ความเสียหายมันจะถูกจำกัดอยู่แค่ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ช่องเดียว ไม่ลามไปทั้งผืน ทำให้ซ่อมแซมได้ง่ายมากเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องดีไซน์ที่สวยงาม แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ และความทนทานในเชิงวิศวกรรมแล้วเนี่ย มันยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ทางธรรมะซ่อนอยู่ด้วยนะ ลึกซึ้งไปอีกขั้นเลย ก็คือลายตารางนี้มันไม่ใช่แค่เลียนแบบผืนนามาเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์เลยว่า จีวรของพระสงฆ์ก็เปรียบเสมือนเนื้อนาบุญอันอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ใครที่ได้ทำบุญกับท่าน ก็เหมือนกับได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ลงบนผืนนาบุญที่เคลื่อนที่ได้นี่แหละครับ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ แต่ละส่วนของลายตารางบนจีวรเนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะครับ แล้วชื่อพวกนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องของทุ่งนาแบบเป๊ะๆเลย นี่ไงครับ ชัดเลยไหม ขนาดแถบคั่นเล็กๆ ที่เรียกว่ากุสิเนี่ย ความหมายของมันก็แปลตรงตัวเลยว่า คันนา โอ้โห มันตอกย้ำเลยว่าไอเดียเรื่องทุ่งนานี่แหละ คือต้นกำเนิดของจริง
เอาละครับ ทีนี้เราลองมาสรุปรวบยอดความสุดยอดทั้งหมดของดีไซน์นี้กันอีกทีดีกว่า
จะเห็นได้ว่าแค่ดีไซน์ลายผ้าลายเดียวเนี่ย มันรวมเอาไว้ทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ ไอเดียการแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดมากๆ แถมยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ทางธรรมะที่ลึกซึ้งอีกด้วย โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ ครับ
พอได้รู้เรื่องราวแบบนี้แล้ว มันก็อดคิดตามไม่ได้เลยนะครับว่า จริง ๆ แล้วสิ่งของต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันจนชินตาเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราว มีความหมายที่ลึกซึ้ง หรือมีความอัจฉริยะซ่อนอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ น่าลองไปหาคำตอบกันดูนะครับ